สวัสดีครับลูกเกษตรนะครับ2020ครับวันนี้เราก็มาที่นาปังของเรานะครับ วันนี้ก็ ครบนะครับครบกำหนดนะครับคุมหญ้านะครับแล้วก็ฆ่าหญ้านะครับรอบ2นะครับรอบ2หลังจากที่ เราหว่านไปเสร็จแล้วนะครับเราก็ฆ่าหญ้านะครับ คุมหญ้านะครับแบบคุมเลนนะครับแบบคุมเลน ไปแล้ว1รอบนะครับ พออายุข้าวได้7-12 วันนะครับ7-12 วันแล้วก็ มาฆ่าหญ้านะครับมาฆ่าหญ้าแล้วก็ คุมหญ้านะครับอีกรอบ2นะครับอีกรอบ2ก่อนที่เราจะปล่อยน้ำเข้านะครับ วันนี้ก็ ครบกำหนดแล้วนะครับครบกำหนดแล้ว ก็จะใช้นะครับโดรนนะครับโดรนเป็นตัว มาคุมหญ้านะครับให้นะครับเพราะว่า เราไม่มีเวลานะครับที่จะลงไปพ่นเองนะครับอุปกรณ์ของเราก็ ไม่พร้อมนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ของเราใช้พ่นยาลำไยอยู่นะครับเราก็เลยใช้โดรนนะครับแป๊บเดียวนะครับมาบินแป๊บเดียวนะครับ อยู่ตรงนี้ก็ประมาณ12 ไร่นะครับ12 ไร่นะครับ12 ไร่รวมกับของ ญาติด้วยนะครับของญาติด้วย12 ไร่ก็แป๊บเดียวนะครับใช้โดรนนะครับใช้โดรน พ่นแป๊บเดียวนะครับ นี่ ต้นข้าวนะครับของผมก็ อัตราส่วนของผมนะครับ ผมเอาอัตราส่วนตามข้างกระสอบของเมล็ดพันธุ์ข้าวเลยนะครับนี่ก็คือ20 กิโลนะครับ20 กิโลต่อไร่นะครับ20 กิโลต่อไร่ ก็จะดูห่างๆหน่อยนะครับก็จะดูห่างๆหน่อย อัตราส่วนตัวนี้ก็คือกำหนดมาจาก กระสอบข้าง เม็ดพันธุ์ข้าวเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ มาใส่ปุ๋ย พ่นฮอร์โมนพ่นยานะครับให้เขาแตกกอนะครับแตกกอ ให้ถี่ขึ้นนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่าเป็นปีแรกของผม ก็เอาอัตราส่วนตาม ข้างกระสอบของเมล็ดพันธุ์เลยนะครับ ส่วนของญาติของผมนะครับเขาจะเพิ่มนะครับเพิ่มเม็ดพันธุ์นะครับเป็น30 กิโลต่อไร่นะครับ30 กิโลต่อไร่เขาบอกว่า อายุนะครับอายุของข้าวนาปังนี้จะสั้นกว่าข้าวนาปีนะครับการแตกรวงของเขาก็ อาจจะไม่แตกรวง อาจจะไม่แตกกอนะครับโทษทีอาจจะไม่แตกกอ เท่ากับข้าวนาปีนะครับเพราะว่าข้าวนาปีเขามีการแตกกอนะครับแตกกอ ดีนะครับเพราะว่าเขาอายุของเขายาวกว่าข้าวนาปังนะครับส่วนนาปังนี่ ถ้าปุ๋ยไม่ถึงฮอร์โมนไม่ถึงนะครับการแตกกอของเขานี่จะไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีเขาก็เลย ใช้เมล็ดพันธุ์ที่เยอะขึ้นนะครับโดยการใช้เพิ่มเป็น30ต่อไร่นะครับนี่30ต่อไร่ของผมนี่ก็คือ ผมยัง กะไม่ถูกนะครับกะไม่ถูกเพราะว่าผมไม่เคยทำนะครับผมก็เลยเอาอัตราส่วนตามที่เขากำหนดมาเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาพ่นฮอร์โมนแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับให้เขาแตกกอนะครับดูซิว่า ระหว่างที่เราหว่านตามอัตราส่วนเมล็ดพันธุ์ที่เขากำหนดข้างกระสอบกับเราเพิ่มเม็ดพันธุ์นะครับตัวไหนจะตอบโจทย์กว่ากันนะครับผมก็จะทดลองไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่า ใส่ปุ๋ยแล้วพ่นฮอร์โมนแล้วนะครับการแตกกอก็ยังไม่ดีนะครับ ผมก็จะเพิ่มปีหน้าผมจะเพิ่มเป็น30นะครับ30กิโลต่อไร่นะครับ30กิโลต่อไร่ ผมก็เป็นชุดทดลองของผมนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับอาจจะ มีข้อแนะนำมีข้อเสนออะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่เคยทำนะครับผมไม่เคยทำนาปังนะครับผมเคยทำแต่นาปีนะครับนาปีนี่ผมเคยทำมาหลายปีละนะครับก็โอเคอยู่นะครับได้ผลผลิตก็เยอะอยู่นะครับ ส่วนนาปังนี่ ก็คือเพิ่งทำมันปีแรกนะครับปีแรก ถ้าเกิดว่า ผิดพลาดอะไรก็ ขอโทษนะครับเพื่อนๆด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะครับก็ ติชมได้นะครับติชมได้บอกผมได้นะครับว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นของญาตินะครับของญาติก็ เขาหว่านก่อนผมวันหนึ่งนะครับนี่ อันนั้นก็เป็นของน้านะครับที่เขียวๆไกลๆนะครับ เขาจะหว่านพร้อมกันนะครับหว่านพร้อมกันอัตราส่วนของเขาก็30ต่อไร่นะครับ30ต่อไร่ ส่วนล็อกนี้นะครับ ล็อกนี้ก็30ต่อไร่เหมือนกันนะครับแต่หว่านพร้อมผม ก็จะดูบางๆหน่อยนะครับบางๆตานิดนึงเพราะว่าต้นข้าวเขายังไม่เขียวเท่าไหร่ขึ้นยังไม่สูงเท่าไหร่ก็ดู บางๆตานะครับแต่หว่านพร้อมผมนะครับ เขาฆ่าหญ้าคุมหญ้าไปแล้วเมื่อวานนี้รอบ2นะครับ เดี๋ยวอีกปล่อยไว้สัก 2-3 แดดนะครับเดี๋ยวเขาก็ ปล่อยน้ำใส่นะครับปล่อยน้ำใส่ พร้อมกับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้โดรนนะครับ คุมหญ้ากับฆ่าหญ้ารอบ2พอดีนะครับ นี่ก็เป็นของ ญาตินะครับนี่กำลังเขียวสวยเลยนะครับ ก็จะคุมหญ้าเหมือนกันพร้อมผมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับการทำนาปังของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ มาดูนะครับ ว่าผลผลิตของผม ผมทำตามโบชัวนะครับโบชัวของข้าวนาปังเลยนะครับนี่ อายุ ของต้นข้าวเท่าไหร่ต้องทำอะไรบ้างนะครับผมจะทำตามโบชัวเลยที่ร้านขายยาเขาให้ผมมาเลยนะครับเป็นร้านของ แม่เพื่อนนะครับแม่เพื่อน แม่เขาบอกว่าให้ทำตามนี้นะอะไรเงี้ยครับพอถึงข้าวอายุแค่นี้ก็ให้ฆ่าหญ้ารอบแรกนะครับอายุแค่นี้ก็ ฆ่าหญ้ารอบสองแล้วก็ ทิ้งไว้นะครับ 2-3 วันนะครับถึงจะเอาน้ำใส่นะครับผมจะทำตามโบชัวที่ร้านขายยานะครับเป็นแม่เพื่อนให้มานะครับนี่ ทำตามแบบเด้ๆเลยนะครับนี่ ว่า ตามเราทำตามโบชัวแล้วผลผลิตของเราจะเป็นยังไงนะครับเป็นยังไงต้นข้าวเราแข็งแรงไหม แล้วก็ มีโรคหรือเปล่านะครับมีโรค มีหนอนไหมอะไรเงี้ยผมก็จะคอยสังเกตด้วยนะครับ สังเกตด้วยว่าอันนี้ ต้นข้าวเราจะมีศัตรูหรือเปล่านะครับก็ทำตามโบชัวเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าทำตามโบชัวนะครับทำตาม ขั้นตอนนะครับจะได้ข้าวนะครับจะได้ข้าวเยอะนะครับจะได้ข้าวเยอะแล้วก็ พวกหนอนพวก ศัตรูต่างๆนะครับ จะไม่มีนะครับจะไม่มี มีก็มีน้อยนะครับมีก็มีน้อยก็ตามสภาพอากาศด้วยนะครับ ตามสภาพอากาศด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ แปลงข้าวนาปังนะครับ แปลงสาธิตของผมเลยนะครับแปลงทดลองนะครับว่า ผลตอบรับนะครับจะดีไหมนะครับจะเป็นยังไงนะครับปีหน้า จะได้ทำหรือเปล่านะครับหรือว่าทำแต่ว่าต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะครับปีนี้นะครับเป็นชุดทดลองเลยนะครับเป็นชุดทดลองของผมเลย ของผมก็ อัตราส่วนนะครับผมว่า ถ้าเปรียบเทียบนะครับถ้าเปรียบเทียบ ก็ของผมก็จะดูบางๆหน่อยนะครับห่างๆหน่อยนะครับแต่ถ้าดูด้วยความเหมาะสมนะครับ ก็พอดีนะครับพอดีกับข้างกระสอบที่เขาให้มาก็คือ20ต่อ ไร่นะครับ เผื่อแตกกอด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ มีปุ๋ยนะครับปุ๋ยนี่ก็คือถ้าเราทำปกติ ผมเคยใส่แค่2รอบ แค่2รอบแต่ว่า พอมาทำนาปังนะครับมาทำนาปังตามที่โบชัวเขาบอกก็คือ3รอบ3รอบแล้วก็ผมก็ติดตาม ช่องต่างๆนะครับใน สื่อต่างๆนะครับเขาก็บอกว่าใส่3รอบนะครับใส่3รอบแล้วก็ทำตามอายุของต้นข้าวด้วยนะครับถ้าเราใส่ไม่พอดีกับอายุของต้นข้าวนะครับ ปุ๋ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับปุ๋ยก็ไม่มีประโยชน์ ช่วงไหนที่ใส่ปุ๋ยแล้วให้เขาเจริญเติบโตเราก็ใส่นะครับบางคนก็ไม่ใส่นะครับก็ข้าม ขั้นตอนไปนะครับไปใส่เอาตอนที่เขาแตกกอนะครับ บางคนก็ ช่วงแตกกอไม่ใส่นะครับไปใส่ ช่วงออกรวงนะครับมันก็เลยทำให้ผลผลิตนะครับผลผลิตได้น้อยนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยไม่ตรงกับอายุของต้นข้าวนะครับการเจริญเติบโตของต้นข้าวมันก็เลยทำให้ผลผลิตได้น้อยแล้วก็ โรคนะครับโรคที่มาจากสภาพอากาศด้วยจากสิ่งต่างๆด้วยก็ เยอะนะครับ ถ้าเราทำนะครับ ให้ปุ๋ยตามอายุต้นข้าวแล้วก็พ่นยา ตามอายุของต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวเราก็แข็งแรงนะครับต้นข้าวเราก็แข็งแรงผลผลิตก็ได้เยอะนะครับนี่ผมก็เลย คลิปนี้ก็ ผมก็จะทำตามนะครับทำตามร้านขายยาแล้วก็ทำตามร้านโบชัวนะครับที่ผมได้มาจากร้านขายยาด้วยนะครับลองดูนะครับลองดู ว่า จะเป็นยังไงนะครับจะเป็นยังไง ก็ วันนี้พ่นยานะครับฆ่าหญ้ารอบ2แล้วก็คุมหญ้านะครับหลัง จากนั้นเราก็จะ เอาน้ำใส่นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับจน เก็บ ผลผลิตเลยนะครับว่าผมได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะครับ5ไร่นะครับ5ไร่นี้ผมจะได้ ข้าวกี่ตันนะครับคิดเป็นจำนวนเงินแล้วได้กี่บาทนะครับเดี๋ยวหักต้นทุนแล้วได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมก็จะมาอัพคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเรื่อยๆนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ